สวัสดีครับ อยู่กับบุ๊กนะครับในเพจ Asia Booking Live Thailand นะครับวันนี้ก็จะมาอัปเดตข่าวสารนะครับ เกี่ยวกับเรื่องฟุตบอลนะครับ เหมือนเดิมนะครับผมข่าวแรกนะฮะก็ขอพูดถึงนะครับฟุตบอลศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับนัดนี้เนี่ยไม่พูดถึงไม่ได้นะครับ เพราะว่าใกล้เข้ามาแล้วนะครับที่จะเห็นว่าใครนะครับปีนี้นะครับจะได้เข้าชิงนะครับทีมใดนะครับผมก็เมื่อคืนนะครับเป็น อ่าระหว่างแปเชนะครับผมพบกับอาร์เซนอลนะฮะครั้งนี้เล่นในบ้างอาร์เซนอลก่อนนะครับผมแล้วก็เป็นแปเชนะครับได้เข้าวินไปก่อนนะครับโดยอ่าสามารถบุกมาเอาชนะอาร์เซนอลได้หนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับก็เป็นลูกยิงนะฮะอ่าช่วงต้นเกมเลยนะครับของเดมเบเล่นะครับผมก็หลังจากที่ยิงประตูไปฮะ มันก็มีเรื่องราวนะฮะที่น่าสนใจก็คือเดมเบเล่นะครับมีอาการบาดเจ็บนะครับในช่วงอ่านาทีที่ประมาณเจ็ดสิบนะครับเขามีอาการบาดเจ็บช่วงหลังหัวเข่านะครับ ซึ่ง ต้องบอกก่อนเลยว่าเดมเบเล่นะครับมีความสำคัญต่อทีมแปเชอย่างมากนะฮะเพราะว่าเขาเรียกว่าฤดูกาลนี้เนี่ย แปเชน่ากลัวได้เนี่ย เดมเบเล่เนี่ยเป็นส่วนสำคัญเลยนะเพราะยิงกระจายนะฮะ แล้วก็พอมีอาการบาดเจ็บเนี่ยนะครับมันก็ทำให้หลายๆคนเป็นห่วงนะลุยเอเลเก้นะครับได้ออกมาบอกนะว่าเขาเนี่ยคาดหวังนะครับว่า ทางเดมเบเล่เนี่ยจะหายเจ็บกลับมาได้นะครับเพราะว่า <coughs> ด้วยด้วยลักษณะอาการบาดเจ็บแบบนี้นะฮะมักจะนักเตะเนี่ยมักจะพักอยู่ประมาณหนึ่งสัปดาห์วีคนึงอยู่แล้วนะครับแล้วเขาก็เชื่อว่าถ้าถ้าเดมเบเล่พอเล่นได้เนี่ยเขาจะเข็นลงอยู่แล้วนะครับผมเพราะว่านัดที่สองเนี่ยสำคัญมากนะครับ แล้วก็ ถ้าเกิดไม่ทันจริงเขาก็ยังมีขุมกำลังที่แข็งแกร่งนะครับเพราะที่เขาพร้อม พร้อมที่จะผลักดันนะครับให้โอกาสนะครับ นักเตะนะครับให้ลงมาสู้นะครับเพื่อทีมนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นครับผมเชื่อว่าแฟนๆหลายคนก็คาดหวังให้เดมเบเล่กลับมาได้นะครับเพราะว่าหนึ่งลูกนะอะไรก็เกิดขึ้นได้นะครับและอาร์เซนอลเนี่ยเป็นทีมที่ดีนะครับต้องบอกก่อนเลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ก็คงต้องคาดหวังให้เดมเบเล่หายเจ็บกลับมาโดยเร็วที่สุดนะครับผมก็เอาใจช่วยครับสำหรับแฟนๆของปารีสแซงต์แชร์กแมงนะครับ โอเคครับมาที่ข่าวต่อไปนะครับขอพูดถึงทางฝั่งอาร์เซนอลมากดีกว่านะครับผมก็หลังจากพ่ายไปนะครับก็มีนักเตะนะครับออกมากระตุ้นเพื่อนร่วมทีมนะครับปลุกเร้าแฟนๆนะครับว่าอย่าหมดหวังนะครับเพราะว่าเพิ่งเสียไปแค่ลูกเดียวนะครับผมหนึ่งในนั้นก็คือเมริโน่นะที่ต้องพูดถึงนะครับเมริโน่บอกว่า ทีมของเราเนี่ยไม่ได้กลัวอยู่แล้วนะครับในเลกสองนะฮะแล้วก็พร้อมที่จะมาล้างตาแก้แค้นนะครับและจะผ่านเข้ารอบไปนะครับเพราะว่าเขามีความเชื่อว่าอาร์เซนอลเนี่ยทีมของเขาเนี่ยนะครับเป็นทีมที่ครองบอลได้ดีนะครับ แล้วก็ไม่ว่าจะเจอใครก็ตามเขาสามารถจัดการได้นะครับทีมของเขาเนี่ยสามารถจัดการคือเขาเรียกว่าครองเกมได้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ใช่ปัญหาเลยนะครับในการเจอปารีสนะครับในเลกสองนะครับเขาพร้อมและอยากจะเจอโดยเร็วที่สุดแล้วด้วยนะครับผมก็ในงานปลุกขวัญนะครับว่าไม่ได้สะเทือนขวัญขนาดนั้นนะครับในการพ่ายหนึ่งศูนย์นะครับอีกหนึ่งคนนะครับก็คือชาลิบานะครับได้ออกมาบอกว่า คืออาร์เซนอลเนี่ยข้อ สิ่งที่เขาเสียใจก็คือเครื่องร้อนช้านะครับเครื่องติดช้านะครับเพราะว่าหลังจากที่โดนเดมเบเล่ยิงไป หนึ่งศูนย์ เนี่ยมันทำให้ สมาธิของอาร์เซนอลเนี่ยค่อนข้างปั่นป่วนนะครับสมาธิลูกทีมเพื่อนๆร่วมทีมของเขานะครับรวมถึงเขานะครับมันกว่าจะกลับมาได้ตั้งสติได้เนี่ยนะครับก็ ช้าไปนะครับแล้วก็บวกกับดอนดารุม่านะค่อนข้างที่จะ เล่นได้ดีมากๆนะครับเซฟกระจายนะครับมันก็เลยทำให้ พลาดท่าไปนะครับในคาลังบ้านตัวเองนะครับผมก็ หลายๆคนก็ไม่มีมีมองแล้วว่านัดนี้อาร์เซนอลดูเล่น เกร็งกว่ามาตรฐานนะครับพอรอบลึกนะครับผมแล้วมันเป็นถ้วยใหญ่นะครับผมบอกเลยว่ามันอยู่ที่ความนิ่งของนักเตะแล้วนะครับผมแฟนปืนนะครับอาร์เซนอลเนี่ยเป็นทีมที่ดีนะผมมองว่าเป็นทีมที่ดีมาตลอดแต่เราจะเห็นตั้งแต่ยุคของอาร์เตต้านะตอนที่เขาเรียกว่าจัดการทีมได้แล้วนะที่เป็นอาร์เซนอลที่น่ากลัวเนี่ยนะข้อเสียของอาร์เซนอลนะครับคือการที่ตั้งสติไม่ค่อยได้นะพอมันลึกๆแม้กระทั่งฟุตบอลลีกที่เคยแต้มไล่กับลิเวอร์พูลอยู่ดีๆก็หลุดฟอร์มเองทั้งนั้นนะครับคือพอเจอความกดดันมากๆเนี่ยมันเหมือนแบบว่านักเตะยังขาดประสบการณ์ในความเป็นแชมป์อะนะฮะไอ้ตรงนี้สำคัญนะผมรู้สึกว่าคือผมไม่ได้บอกว่านักเตะทุกคน ไม่เก่งนะแต่มันเป็นเรื่องของ <coughs> ความเชื่อนะครับความสบายอกสบายใจความ relax อ่ะมันมันแตกต่างกันตรงนี้นะพออย่างรอบยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเนี่ยนะฮะคือ มันก็ทำให้ดูแบบมันไม่เหมือนตอนที่เขาเจอมาดริดอ่ะเอาอย่างเงี้ยนะครับผมมันไม่เหมือนมันไม่เหมือนตอนที่เขาเจอมาดริดอ่ะนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยผมเชื่อว่านัดที่สองเนี่ยอาร์เตต้าจะดึงกลับมาได้นะเพราะว่ามันก็มีระยะเวลาที่อาร์เซนอลได้ลุ้นแชมป์แบบนี้บ่อยๆแล้วนะผมเชื่อว่าประสบการณ์เหล่านี้มันจะช่วยอาร์เซนอลนิ่งกว่าตอนยุค สองสาม ปีที่แล้วด้วยนะครับผมแล้วก็ผ่านมาดริดไม่ได้นี่ไม่ธรรมดานะครับยังไงก็ต้องดูกันต่อไปนะบวกกับเดมเบเล่จะได้กลับมาหรือเปล่าถึงกลับมาก็คงไม่ได้ฟิตเต็มร้อยขนาดนั้นนะครับคือถ้านำก่อนได้เนี่ยผมว่าสนุกเลยนะฮะอาร์เซนอลนะครับก็เอาใจช่วยครับยังไงก็เชื่อว่าแฟนๆฟุตบอลชาวอังกฤษอ่าแฟนๆฟุตบอลชาวไทยนะที่เชียร์บอลอังกฤษก็คงเอาใจช่วยอาร์เซนอลตามๆกันนะครับผมโอเคครับไปที่ข่าวต่อไปนะครับผมก็เป็นถึงคิวของคืนนี้นะครับบาร์เซโลนานะฮะจะพบนะฮะเปิดศึกกับอินเตอร์มิลานนะครับผมก็คู่นี้ต้องบอกก่อนเลยว่า สถานการณ์ค่อนข้างตกไปอยู่ทางฝั่งบาร์เซโลนานะฮะเพราะโมเมนตัมค่อนข้างดีนะฮะบุฟฟอนนะครับอดีตผู้รักษาประตูนะครับที่เรียกว่าเป็นตำนานที่มีหายใจอยู่นะฮะมีลมหายใจอยู่ได้ออกมาพูดนะครับว่านัดนี้เนี่ยถ้าอินเตอร์จะเอาชนะบาร์ซ่าได้นี่คืออินเตอร์ต้องอยู่ในช่วงที่ฟอร์มดีที่สุดเท่านั้นนะครับ คือห้ามเล่น ได้แค่กลางๆหรือมาตรฐานนี่ก็ยังไม่รอดคือทุกคนต้องฟอร์มดีนะครับเพราะว่านาทีนี้บาร์เซโลนาอยู่ในโมเมนตัมที่เขาเรียกว่าสุดยอดไปเลยนะครับหลังจากคว้าแชมป์โกปาเดเลนะครับแล้วก็สามารถเอาชนะเรอัลมาดริดได้นะฮะ คือหนึ่งแชมป์ของเขาเนี่ยเขาได้ไปแล้วนะครับแล้วเขายังไม่ลุ้นอยู่อีกสามแชมป์แรงกระตุ้นนะฮะ แรงกระตุ้นหนึ่งแชมป์กับไอ้ที่กูจะเอา triple แชมป์อ่ะเข้าใจไหมความแตกต่างความยิ่งใหญ่มันมันแตกต่างกันตรงนี้แล้วก็บาร์เซโลนาอยู่ในช่วงที่เขาเรียกว่าฟอร์มที่ดีจัดเลยนะครับเอาชนะเรื่อยๆนะครับต่างกับอินเตอร์มิลานนะฮะที่ สามนัดล่าสุดในพลาดนะครับพลาดหมดเลยนะฮะล่าสุดก็พ่ายกับโรม่านะฟุตบอลลีกนะครับจากนำอยู่ดีๆนะฮะตอนนี้นาโปลีขึ้นแซงไปแล้วด้วยนะครับผมก็ก็เรียกว่าอยู่ในช่วงขวัญเสียนะครับก็คืนนี้นะ <laughs> ผมว่านะ จะให้อินเตอร์ตั้งสติได้ก็คงยากเช่นกันนะนะเพราะว่าด้วยสถานการณ์ที่เขาเจออยู่นะครับแล้วก็ความกดดันอะไรต่างๆเนี่ยมันค่อนข้างหนักหน่วงอ่ะผมมองว่ายังไงบาร์เซโลนาน่าจะยำนะ <laughs> อันนี้ปกติไม่ค่อยฟันธงแต่ผมว่าคืนนี้เนี่ยบาร์ซ่าโหดแน่ๆนะครับผมแล้วก็ มันจะมีน่าสนุกก็คือเมื่ออินเตอร์ไอ้เงี้ยเมื่ออินเตอร์แม่งเกิดนำได้ก่อน ถ้าอินเตอร์นำได้ก่อนเนี่ยสนุกเลยนะครับมันอาจจะเป็นแบบ เขาเรียกว่าพอเรามั่นอกมั่นใจมากผมเชื่อว่านักเตะบาร์ซ่าเนี่ยจะลงมาด้วยความมั่นอกมั่นใจนะครับแต่ถ้าเกิดโดนนำก่อนโดนอะไรก่อนอย่างเงี้ยเกมมันผิดรูปขึ้นมาอยู่ดีอินเตอร์เล่นดีขึ้นมาอย่างเงี้ย แบบครองเกมได้อะไรอย่างเงี้ยจังหวะของบาร์เซโลนามันแบบไม่เข้าที่ไม่เข้าทางอ่ะเราจะเห็นใช่ไหมที่นัดนัดสำคัญสำคัญหรือนัดที่ทีมใหญ่ก็ทีมใหญ่เนี่ยมันจะเจอ การและบอลมันไม่จังหวะไม่เป็นใจสักทีอ่ะนะครับเออถ้าบาร์เซโลนาเจออะไรแบบนี้ผมว่าเขาอาจจะช็อกกับตัวเองแล้วแบบตั้งสติกับตัวเองงงๆนะครับอินเตอร์ก็อาจจะมีลุ้นนะครับผมตรงนี้นะแต่บาร์เซโลนาก็เป็นทีมที่ยิงคืนได้เสมอนะครับผม <laughs> รู้ใช่ไหมฮะก็ต้องติดตามต่อไปครับผมว่าคืนนี้สนุกนะครับก็ใครเชียร์อินเตอร์ก็น่าสนุกนะครับเชียร์บอลรองนะก็น่าจะ มันดีนะครับ <laughs> ก็ต้องติดตามกันต่อไปแต่ว่าคู่นี้ผมว่าเดือดแน่นอนนะครับ อ่าครับมาที่ข่าวต่อไปนะฮะเมื่อกี้พูดถึงบาร์ซ่าแล้วไม่พูดถึงไม่ได้ก็คือลามีนยามาลนะครับผมเด็กคนนี้ฮะไม่ธรรมดาจริงๆนะครับ อ่าซึ่งต้องบอกเลยว่าอายุแค่นี้นะฮะ ทำได้ขนาดนี้เกินเรื่องมากนะครับผมเป็นที่น่าจับตามองนะครับเพราะถ้าเทียบอายุต่ออายุเนี่ยต่อให้รวมเมสซี่ด้วยโรนัลโดด้วยผมว่าลามีนประสบความสำเร็จได้เร็วกว่าด้วยนะครับความคงเส้นคงวานี่มาเร็วมากนะฮะเพราะว่า เขาอยู่แค่นี้เขาแบกทีมแล้วนะครับผมก็เรียกว่าเป็นตัวหลักเลยนะครับของสโมสรบาร์เซโลนานะครับแล้วก็เป็นลูกหม้อด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย เขาค่อนข้างนะฮะที่จะคาดหวังมากๆนะฮะออกมาให้สัมภาษณ์ว่าเขาหวังว่าบาร์เซโลนาจะกลับสู่ยุครุ่งเรืองนะครับผมในฤดูกาลนี้นะครับโดยการคว้าทริปเปิลแชมป์นะครับผมซึ่ง อ่าบาร์เซโลนาเคยทำได้นะครับในยุคก่อนๆนะแต่ในยุคของ ลามีเนี่ยมันยังไม่ยังไม่ถึงจุดนั้นนะครับแล้วก็เป็นอะไรที่น่าสนใจนะครับเพราะว่าบาร์เซโลนาเนี่ยยุคหลังเนี่ยนะต้องบอกเลยว่าสถานะทางการเงินไม่ค่อยดีนะครับอันนี้ต้องให้เครดิตฮันซี่ ฟลิกนะครับที่สามารถปั้นนักเตะขึ้นมาได้แล้วก็ทำให้นักเตะทุกคนเนี่ยเล่นกันเป็นทีมได้ดีขนาดนี้นะครับผมแล้วก็ลามีนเองนะกลับมาที่ลามีนเนี่ยก็ตัวเขาเองเนี่ยอยากที่จะลงเล่นให้เร็วที่สุดแล้วนะครับเพราะว่าอีกหนึ่งนัดเนี่ยก็เป็นนัดที่ร้อยของเขาด้วยนะครับเป็นสถิติของเขาด้วยนะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ย เขาหวังว่าเขาจะคว้าให้ได้นะครับคือสามแชมป์นี้นะครับผม ทีนี้เนี่ยนักข่าวก็ถามนะครับว่าเขาอยากให้เป็นยุคของลามีนหรือยุคของบาร์เซโลนานะครับน้องก็ตอบดีนะว่าเขาอยากให้มันเป็นยุคของบาร์เซโลนานะครับลามีนยามาลเนี่ยตั้งแต่เขาเป็นเยาวชนเนี่ยนะครับเขามีหน้าที่เพื่อปกป้องเสื้อ ตัวนี้เท่านั้นนะครับว่าทีมเขาบาร์เซโลนาต้องชนะตลอดนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยสโมสรใหญ่กว่าตัวเขาเองเขาไม่ได้สนใจเรื่องของความโดดเด่นอะไรของเขาขนาดนั้นนะครับแต่เขาสนใจโฟกัสเนี่ยก็คือการให้บาร์เซโลนากลับสู่ความรุ่งเรืองให้ได้นี่นะครับตอบดีนะครับผม <laughs> น้องก็ต้องให้เครดิตนะผมถือว่าน้องค่อนข้างจะโอเคนะนะครับในในในเรื่องของการ ความนิ่งนะครับแม้กระทั่งเรื่องส่วนตัวนะครับช่วงช่วงที่เขาพลิกๆใหม่ๆช่วงเขาเป็นแชมป์โลกเนี่ยเขาจะมีเรื่องผู้หญิงพัวพันอยู่นะพักหนึ่งนะผมจะรู้สึกว่าน้องเขาปรับตัวนะสามารถเก็บเรื่องพวกนี้เป็นเรื่อง เงียบๆได้นะครับไม่ได้โฉงฉางเหมือนเดิมนะครับแล้วก็ฟอร์มการเล่นที่สุดยอดนะครับผมก็หวังว่าเป็นยุค ของลามินยามาลเนี่ยสำหรับผมเองนะก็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 ได้นะอยากให้มันเป็นยุคเหมือนโรนัลโดเมสซี่ก็อยากให้เป็นยุคใหม่ก็เหมือนเป็นยุคยุคของยามีนที่เขาเรียกว่าคงสถานะคงสถิติแบบนี้ไปได้ยาวๆมีคือทุกยุคมันต้องมีนักเตะที่ยิ่งใหญ่สักคนอ่ะนะครับซึ่งยามีนเนี่ยผมดูแล้วมันมีแววสุดอ่ะถ้าสำหรับผมนะในนาทีนี้นะครับก็ต้องให้ให้ตรงนี้เขานะครับผมก็ต้องติดตามต่อไปครับสำหรับคืนนี้ครับว่าเขาจะทำได้หรือเปล่านะครับที่จะพาบาร์เซโลนาคว้าที่เป็นแชมป์นะครับผม อ่าครับผมก็เราพูดถึงลีกใหญ่ๆมาเลยนะผมขอพูดถึงลีกเดอะแชมเปี้ยนชิพบ้างดีกว่าผมเป็นคนที่ชอบดูฟุตบอลลีกนี้นะนะครับมันก็สนุกดีนะครับผมอ่าล่าสุดนะครับหนึ่งผู้จัดการทีมของ Queen Park Rangers นะครับซิฟูเอนเตสนะครับเขานะครับกำลังถูกย้ายนะครับผมโดยนัดสุดท้ายที่เหลืออยู่ที่จะพบกับซันเดอร์แลนด์นะฮะวันเสาร์นี้นะครับเขาอาจจะไม่ได้คุมทีมนะครับกลายเป็นอ่าทางด้านของผู้ช่วยของเขาเนี่ยขึ้นมาสองคนนะครับมาขึ้นมาคุมทีมในนัดสุดท้ายแทนนะครับก็ตัวเขาเองซิฟูเอนเตสเขาก็บอกว่า เขายังคงมีความสุขนะมีความสุขดีนะฮะถ้าทีมยังต้องการเขาอยู่นะครับผมแต่ถ้ามันเกิดการย้ายอะไรไปจริงๆเนี่ยอันนี้ก็ต้องทำใจนะเพราะว่าฤดูกาลนี้เนี่ยควีนพาร์คเรนเจอร์นะครับมันค่อนข้างที่จะฟอร์มไม่ ไม่ปฏิปต่อไม่ต่อเนื่องนะครับอันดับเนี่ยหล่นไปที่มันอยู่ที่สิบห้านะครับผมก็ช่วงโซนท้าย อ่าเขาเรียกว่าท้ายตารางนะครับผมก็สุ่มเสี่ยงนะต่อการตกชั้นด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เลยทำให้เขาเนี่ยสอบไม่ผ่านนะแต่ว่าทั้งนี้นั้นนะก็มี อ่าเขาเรียกว่าข่าวนะครับว่าเชื่อมโยงนะครับว่าตัวของโค้ชนะซิฟูเอนเตสเนี่ยเขาอาจจะมีโอกาสได้ไปคุมทีมกับอ่าทางด้านของเวสต์บรอมวิชนะครับอันนี้ยังไม่รู้ชัวร์ไม่ชัวร์นะแต่มันมีข่าวมานะครับก็น่าสนใจครับว่าสุดท้ายแล้วนะครับ อ่าโค้ชจะเป็นอย่างไรนะครับผมก็ เราจะเห็นนะฮะทีมเดอะแชมเปี้ยนชิพนะครับหลังๆเนี่ยนะครับก็เป็นทีมที่น่าสนใจกันมากขึ้นผมชอบดูนะผมว่ามันเป็นลีกที่แม่งยิงกันกระจายอ่ะ <laughs> ไม่ค่อยไม่ไม่ไม่เน้นรัดกลุ่มยิงกันกระจายนะทีมส่วนใหญ่ที่ผมเห็นนะฮะแล้วก็เล่นกันมันมากเบอร์ลี่นี่ก็ยิงเละนะฮะลีดนะฮะก็เป็นบอลบุกอยู่แล้วที่เรารู้นะครับผมแล้วฤดูกาลนี้นะครับเราก็ต้องมาลุ้นกันต่อไปนะฮะช่วงท้ายว่าทีมใดนะครับว่าจะได้ขึ้นมาพรีเมียร์ลีกบ้างนะครับผมอันนี้นี่น่าตื่นเต้นน่าสนใจมากๆนะครับผมก็ต้องติดตามกันอย่างใกล้ชิดนะครับเป็นไงบ้างครับสำหรับข่าวสารในวันนี้ครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับให้เพจของเราด้วย Asia Bookie Live Thailand นะครับผมวันนี้ผมลาไปก่อนครับสวัสดีครับผม